เก็บสาวฝนเด้อจ้ะ ดอกแบบใหญ่เลย นี่ก็ใหญ่คือกันจ้ะ เด้อจ้า โอ้ยเจอแล้วจ้ะหุ่มนี่โอ้ยแพ็คคู โอ้ยเปิดทำงานสั่งจ้ะ ดอกสวยๆเลยจ้ะ สวัสดีจ้า สวัสดีในวันที่ 18 ตุลาคม 67จ้ะมื้อนี้สาวฝนพาพี่พาน้องมาซ่อมผู้อีกแล้วจ้ะ มาทางบุญทลิกพี่เด้อจ้ะสาวฝนก็หยุดไปหลายมื้ออยู่จ้ะพี่น้อง เพราะว่าเฮ็ดก็บ่ค่อยออก บ้านก็อยู่ไกลเนาะจ้ะมื้อนี้ขึ้นมาซ่อมข่าวให้พี่น้องเบิ่งอีกแล้วจ้าหมายเลขเข้าไปทางบ้านน้องแปกจ้ะ ไปดูไปชมกันว่าสิได้สิมานบ่จ้า ไปกันเลยจ้า จ้า ดอกแรกของเราเป็นเห็ดกอใหญ่จ้ะ ขาหลุด ดอกสวยๆเลยจ้ะ สองดอกแบบใหญ่เลยจ้ะพี่ เก็บสาวฝนเด้อจ้ะ ดอกแบบใหญ่เลย นี่ก็ใหญ่คือกันจ้ะ เจออีกแล้วจ้า เป็นเห็ดก้อนหนาแหงจ้า เฮ้ย ยังอีกจ้ะยังอีกนะพี่ นี่แดงนะจ้ะ เจออีกแล้วจ้ะหุ่มนี่ โอ้ยแพ็คคู ปาดดอกเห็ด ถือกินค่ะเห็ดผึ้งทหารจ้ะ อุ้ยดอกแบบใหญ่จ้ะบานงามอยู่ งามคักเด้อจ้ะโอ้มีลูกหน่อยอีก ผึ้งขาวผึ้งไข่จ้า อีจืนจ้า
ข้างหลังเพิ่นสิบ่คือเห็ดถ่านเนาะ
จ้ะ โอ้ จืนจ้ะ ตอนนี้สาวฝนก็อวยมาทางหนองเม็กจ้ะ หนองแปกก็ได้หลายเติบอยู่จ้ะพี่น้อง เพราะว่าบ่มีคนไปเนาะจ้ะ เห็ดก็ออกห่างๆ เดี๋ยวห่มมาดอกสองดอกตามเห็ดกอใหญ่ล่ะจ้ะ ช่วงนี้ เอามาเบิ่งทางบ้านหนองเม็กสิเหลือบ่จ้ะ เพราะว่ามาสายแฮง ถ้าลุ้นถ้าชมกัน แต่ว่าฝนตกดีขนาดเลยจ้ะ อยู่ป่านี่ ชุ่มชื่นแฮง โอ้ย สาวฝนมาหาทางบ้านหนองเม็กนี่ก็เกือบเที่ยงแล้วจ้ะ สิเหลือเห็ดให้สาวฝนได้เก็บบ่ ถ้าลุ้นถ้าชมกันจ้า เหลืออยู่จ้ะ จนบาน ลุ้นตำป่นเด้อจ้ะนี่ จูมงามแฮงจ้ะ ก็หนาแฮงจ้า ลองซ้ำจ้ะ โอ้ย หักจ้อย ขาวจ้ะ โอ้ย ปวดขนาดกลางจ้ะ เดี๋ยวแก
นี่ก็มาฮอดตลาดเห็ดแล้วครับ เลาะมาเรื่อยๆ เด้อครับมื้อนี้ ครับ สาวฝนเห็นแล้วครับผม ไปตามไปลุ้นด้วยนำกันว่าเพิ่นเห็นเห็ดหยังครับ เกิดอยู่เทิงโพนเลยบ่เห็ดนี่ โอ้ย ดอกงามอยู่ครับผม
กอใหญ่
เบิ่งกันไกลๆ เลยครับ
ใบตองเพิ่งอยู่ไตเจ้าจ้ะ
เป็นหยัง
เห็ดหยัง ถอยลุกหน่อย แม่นบ่
แม่นแล้วครับนี่ อ่ะ
เห็ดหยัง
ใบตองครับ
โอ้ โอ้ย งามแฮง
ครับ อีกดอกหนึ่งครับ
ผมเดียวกันเนาะ บ่เห็นจ้ะ โอ้ย ผึ้งขาวผึ้งไข่จ้ะ หาแดงจ้ะ แดงหน่อยจ้ะ จ้า สาวฝนพาพี่พาน้องมาสรุปยอดเห็ดจ้ะ ออกจากป่าเลยจ้ะ เฮาไปสองไม้แล้วจ้ะ ไม้แรกไปหนองแปก ไม้ที่สองมาบ้านหนองเม็กจ้ะพี่น้อง ก็ถือว่ามันสุดยอดเลยจ้ะนี่ เฮาเข้าป่าสายๆ มาฮอดป่าจนสิ 4 โมงเช้าแล้วจ้ะ แต่ก็อวยมาทางหนองเม็กเกือบเที่ยงแล้วจ้ะพี่น้อง จนสิได้เต็มตาพุ่นจ้ะ แต่ว่าเห็ดมีแต่ดอกใหญ่ๆ ดอกกบๆ จ้ะ จ้า ชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามชีวิตเห็ดในเด้อจ้า กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำจ้ะ ถ้าลุ้นในคลิปต่อไปว่าสาวฝนกับช่างกุ้งพาพี่พาน้องไปไม้ใดจ้า สำหรับคลิปมื้อนี้ ขอตัวกลับบ้านก่อนจ้า สวัสดีจ้า ฮอดบ้านแล้วจ้ะ ขัดสิแกงพี่ เห็ดสาวฝนมีแต่ตุ่มๆ ตัวงะๆ ก็สิตำป่นละจ้ะ แต่ว่าพี่น้อง นี่ แต่ว่าสาวฝนบ่ได้ไปตาม เห็ดบดเห็ดลมเด้อจ้ะ จะดอกสวยๆ ตัวนี้สาวฝนสิขัดไว้จ้ะ ตัวสิตำป่น ขัดใส่กะละมังอีกต่างหาก ได้หลายอยู่จ้ะ สิล้างแกงจะมาฮอดบ้าน
แกงหวานบ่
หวาน สุดยอดเลย แกงนี่ดำแดงใจวายเลยจ้ะนี่ เพิ่งไข่สาวฝนบ่ได้ตามปานใด ตามแต่เห็ดก่อ
เอาอิหยังใส่ เกลือบ่นะ
เกลือจ้ะ เฮ็ดให้เฮาลูบล้างออกง่าย เห็ดปวกบ้านเฮาเป็นจั่งใดช่างกุ้ง
เงียบเลยครับ
ไปเห็นสองสามถ้ำเลยเงียบเลยนะ
แม่น
บ่มีเลยจ้ะ บ่ออก เป็นนำฟ้าฝน
โอ้ ดอกนี้คือใหญ่แฮะ
ใหญ่
โอ้
สุดยอด สุดยอด
อีกกะละมังหนึ่ง แดงเป็นเห็ดเนาะนี่เนาะ
<laughs> แยกออกว่า
แม่น
ตัวใดเห็ดตัวใดอันนี้
ตามลุ้นตามเบิ่งเด้อครับ ว่ามื้ออื่นสิโชคสิหมานส่ำใด ว่าสิพาไปหมายใดพิกัดใดครับ หรือว่าสิพาไปหาอีหยังเนาะสาวฝนเนาะ
จ้ะ
ตามลุ้นตามเบิ่งนำลูกนำหลานครับ ซอยไปกำลังแรงใจแรงเชียร์ให้แหน่เด้อครับผม เพราะว่าเห็ดเริ่มห่างแฮงเนาะสาวฝนเนาะ
เป็นช่วงระยะเห็ดวายรอยต่อจ้ะ ถ้าลุ้นนำกัน สาวฝนว่าบ่น่าเกิน 3 มื้อ 4 มื้อ
เพราะว่าฝนตกหนักอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ เห็ดเกิดแน่นอน
อาจสิออกยาวนานก็ได้เนาะรอบนี้เนาะ
จ้ะ
ครับผม
ปีของหันก็ซ้ำเก็บเห็ดเบิดปี ปีนี้แฮงคักจ้ะ ฝนแฮงมาหล้า ตุลาแล้วฝนแฮง
ๆ หล้าจนเห็ดปวกเงียบเลยบ่
<laughs> เห็ดปวกจนบ่เกิด ซุ่มหลาย
มื้อนี้ก็ตามหากันคักเติบอยู่เนาะ
จ้า แต่ว่าเราก็ไปสายๆ
ครับผม
ไปแต่เช้าก็คือสิได้ไวอยู่จ้ะ เพราะว่าเป็นเห็ดดอกใหญ่นี่
นี่ครับ สามดอกงามๆ สุดท้ายเนาะ
จ้า
ครับ ดอกใหญ่ๆ รุ่นตำป่น
โอ้ สาวฝนก็รุนแรงแฮง นี่สิได้เมนูตำป่นนำบ่ เฮ้ย ดอกนี้ดีละค่ะแข็งจ้ะ สมชื่อเพิ่นอีหลี แต่โฮมได้พี่น้องเฮาบ่ได้เข้าดูก็ประมาณนี้แหละจ้ะ สาวฝนนึกว่าเพิ่นสิเกิดหลาย แต่ว่ามีเห็ดชนิดเดียวเกิดเนาะซังเนาะ
แม่นแล้วครับ
พี่น้องเพิ่นเข้าก่อน เข้ารุ่นก็พอได้อยู่จ้ะ ถึงว่าสิเป็นดอกใหญ่แต่ก็แนมหายากอยู่เด้อจ้ะ
น้ำเริ่มแดงออกนำสีเห็ดแล้วเนาะ
แม่น สีชมพูอ่องตอง โอ้ โอ้ สะออนหลาย สะออนเห็ดแฮง
รุ่นพอดีคำ
แม่นจ้ะ มันอยู่ในขี้ดินก็มี ดันดินขึ้นมาก็มี
มื้อนี้ก็ออกพรรษาแล้วบ่
กายแล้วก็แต่ก็ มันก็ยังจูดอยู่จ้ะ ถ้าฝนหายไป จ้างมันเฮ็ดเวียก ไปนำหาเห็ดปวกแถวบ้าน ก็ออกบ่หลายจ้ะ แต่พ่อแกง พ่อป่น พ่อเอาะ บ่แม่นว่าเชื้อเพิ่นตายเด้อพี่น้อง ฮอดรอบเห็ดปวกสิออก ดินแห้งแฮง ขนาดดินแห้งๆ สาวฝนไปเก็บเพิ่นก็ยังขึ้นอยู่ โอ้ย ตัวนี้เห็ดจืนเนาะ
แม่นครับ
จืนล้างง่ายอยู่จ้ะ สาวฝนสิล้างสามสี่ห้าน้ำพุ้นละจ้ะ วิธีการล้างเห็ดบ่ให้เพิ่นแหยะ เวลาพี่น้องล้าง ลูบเบิ่งข้างล่างนี่จ้ะ ข้างล่างน้ำ ข้างล่างใต้กะละมังเฮา ถ้ามีดินทรายนี่ก็ถือว่ายังแหยะอยู่จ้ะ ลูบจนบ่มีพุ้นละจ้ะพี่น้อง ล้างไปล้างมา นี่มาเบิ่งเห็ดเฮา ตัวสิแกงสิป่นจ้ะนี่ โอ้ย ดอกสวยๆ จ้า